น้ำไนล์วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ร้านคาเฟ่
วันนี้เราอยู่ที่เคนคาเฟ่นะครับผม
มีตัวอีด้วย
ใช่ครับ K E N S
มีตัวเสือด้วยนะครับ
ครับผม <laughs> ร้านเคนคาเฟ่นะครับ อยู่ริมบึงขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ข้างหน้าร้านก็จะเป็นบึงขุนทะเลครับผม ไปชิมอาหารอร่อยๆกันนะครับผม ไปเลยครับ ไปเร็วไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ
มันน่า
โอเค
น่าแต่ตอน
นั่นไงทรายเข้ารองเท้าใช่ไหม
เสร็จแล้วไม่ใช่
ค่อยดึงครับเห็นครับ
ว่าไม่สะพานด้วยพ่อ
ใช่มีสะพานขึ้นด้วยครับ
เสียวัน
เอาแล้วเอาเดี๋ยวเข้ามาเอาครับเดี๋ยวเข้ามาไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
นี่ มาดูดีมีขนมปัง
เนี่ยริมริมเนี่ยนะ ไป นั่งเลยครับนาย นั่งเลย
สีเหลืองว่า
อ้าวมีเมนูนะเลยครับ ทำอะไรครับ
โต๊ะให้นะ เดี๋ยวพี่พี่ต่อโต๊ะให้นะคะน้องระวังเท้านะคะลูก
รองเท้าครับเอ
โทษค่ะ
ได้ครับ โอเคครับโอเคครับ
นี่นะคะ
อ่า อยากกินอะไรครับ
ดูนะเขาเขียนบอกว่า
การ์ตูนเขาเขียนบอกว่าอะไร
เห็นไหมอยากกิน
ได้เลยค่ะลูก
อ่า
พี่พี่มีทั้งข้าวสปาเกตตี้สลัดสเต็กมีทุกอย่างเลยเครื่องดื่มขนมก็มีค่ะ
อ่า อ่า อ่า
เย้แล้ว
แม่กินอะไรไหนแม่แม่กินอะไรที่ว่านั้นติดตามลูกอะ <laughs> ตามนั่นแหละมันก็ตามนั้นแหละอันนี้เดี๋ยวนี้ก็มีเมนู
Half อะโวคาโดคืออะไรอ่ะ
อ่า half อะโวคาโดก็คือ
มันอ่านว่าอะไรมันอ่านว่าเค อะโวคาโดอันบนอ่ะ
half แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านว่า half ไหม
อ่าใช่
half อะโวคาโดคืออะไรอ่ะ
ใช่บวกร้อยหนึ่งร้อยร้อยบวก
คืออะไร
น่าจะเป็นไหนนั่นอ่ะอันนี้เป็น น่าจะเป็นเป็นปันปันปันบ่ มันเป็นมันเป็นเครื่องดื่มป่ะเมื่อกี้
ไม่รู้อะ เอาสลัดไหมลองดูสลัด
เอาดิเอาดิ
สลัดสักจานไหม
ได้ได้ ได้แต่ก็น้ำเลย
ก็ได้ครับ
ครับ
ถ้าลูกเจี๊ยบมันชอบเล่นอ่ะแต่ลูกเจี๊ยบก็ออกมา
ครับ เอามาเล่นเอามาเล่นได้เอามาเล่นเอามาเล่นได้อ่า
น้องคะ
Smoked salmon
เอาอาหารมาให้กินด้วย
น้องคะสั่งอาหารหน่อยจ้า
ตั้งแต่น้อง น้องน้อง
อ่า
อันนี้ก็น่ากินแต่ไม่รู้มันคืออะไร
อืม
นี่น่าจะเป็นไข่มั้ง ไม่ไหว อันนี้คืออะไร อันนี้อันนี้เอามาจากในรูปในร้านอ่ะคือมันน่ากินไม่รู้มันคืออะไร ได้
อ้าวลูกเจี๊ยบน้ำนายพกลูกเจี๊ยบมาด้วยเหรอ
ใช่
ลองเพียวมัทฉะไหม
ถ้าเพียวมัทฉะจะเป็นมัทฉะที่ไม่ใส่นมอะค่ะ
ได้
โอเค
แต่ถ้าเป็นมัทฉะลาเต้จะใส่นม
อืม
เอาไง
อาจจะเอาใส่นมไม่ใส่นมแค่นั้นแหละ
ฮะ
อยู่ที่ว่าน้องจะเอาแบบใส่นมหรือไม่ใส่นม
จะจะกินยากยังลองลองไหมถ้าไหนกินไม่ได้พี่กินนะ
อ่าก็มันก็เพียวเลยไง
เอาเพียวมัทฉะดีกว่าเอาเพียวมัทฉะลองดู
เพียว
ได้ค่ะเพียวมัทฉะของพี่พี่ใส่น้ำผึ้งหรือเลมอนเพิ่มไหม
แล้วก็
อ่านิดนึง
หรือว่าเป็นเพียวเลยแบบไม่ใส่อะไรเลย
เอาเอาใส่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 
พึ่งนะไม่ชอบ
ไม่ชอบอ่ะเอาเอา
ลองเอาเพียวกันเอาเพียวเพียวเลย
พอดีเพียวก่อนได้ค่ะ
เพียวก็จะจืดโอ้โห
เมื่อกี้รูปรูปอันไหนคะพอดีน้องเพิ่งรับใหม่ขอโทษด้วยค่ะ อ๋ออันนี้เป็นเป็นปลาหมึกทอดเสิร์ฟพร้อมกับสลัดค่ะคุณพี่หรือจริงๆหนูมีจานนี้ด้วยนะถ้าไม่ต้องการสลัดเยอะอะค่ะมันจะมีคาลามารี
อ๋อ
เป็นจานนี่ค่ะใช่
เอาอะไรคะอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะมันจะคล้ายๆกันเลยแต่อันนี้หมึกเขาจะได้มา
มันมัน
portion เยอะกว่าหน่อยอย่างนั้นนะคะ
ไม่รู้ว่า
ว้า
หมึกเยอะมีอย่างอื่นไหม
ว
ไม่เอาหมึกเป็นแบบทานเล่น
มีสลัดอะโวคาโดไหม
มีค่ะสลัดอะโวคาโดเป็นอกไก่ด้วยไหมคะได้ได้ค่ะ
อ่าได้ เอาใส่อะโวคาโดก็ได้จาน โอเค
สลัดอกไก่อะโวคาโดนะคะเมื่อกี้สั่งน้องไปมีเพียวมัทฉะด้วยนะคะ
ค่ะ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
น้องเอาน้ำอะไรไม่รู้เอาเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งก็ได้ค่ะน้ำเปล่า
ได้ค่ะน้ำเปล่าหนึ่งนะคะ
กลัวสั่งชามากินไม่ได้เดี๋ยวให้แฟนกินลองลอง
แม่คะ
<laughs> ครับ
ถ้ามาถ้าขนมปังมันจะขึ้นลงมาไหมอ่ะ
อะไรนะ
ขนมปัง ไม่อยากกินขนมปังจัง
ปังอะไร ขนมปังที่ไหนอ่ะ
อ๋อที่มีขนมปัง
ขนมปังอันนั้นน่ะ
เอามาดูดิเอามาดูดิ
ไม่เอา
ไปดูขนมปังอ่ะ ไปหาไปดู
เจี๊ยบโอ้โห อันเนี้ย ไม่ชอบกินแบบนี้เล่า
ไหนไหน นะ นะไหน น้ำไนกินอะไรบ้างกินขนมปังป่ะ ดูป่ะ
เอาไหนลูกเอาไหน
ไม่เอาฮะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมสนใจไหม
เอาไหน ขนมปังเอาไหน
สนใจไหม
เอาไหนลูก
สนใจหรือเปล่า
เอาไหนเอานี่เหรอ
อ่ากินใช่ไหมต้องกินนะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ่าตัวนั้นจะเป็นเอ่อ cinnamon roll ค่ะ ตัวนี้จะเป็น peanut butter ตัวนั้นจะเป็นข้างในจะเป็น dark chocolate ค่ะส่วนตัวนี้จะเป็นเนย
อ๋อ อ๋อเอานี่ก็ได้ค่ะ
ดักโชว์
ได้ค่ะ เป็น cinnamon นะคะ
เหมือนกันเอาชิ้นในกับชิ้นนอกเหมือนกันไหมคะ
อะไรนะคะ
ชิ้นสองชิ้นนี่เหมือนกันไหม
อ่าเหมือนกันค่ะ
เอาเอาชิ้นไหนกันนู่นโอเค
ได้
ไป
เลือกเลือก
เออ พม่าอูสวยไหมเนี่ยน่ามีมาลายเว้ย
ฮะ ไหน อ๋อมาเลยข้างใน
เอาเอาวางไว้ตรงเนี้ย
อือฮึ จับนะอย่าห้ามห้ามดึงออกมาครับ ห้ามดึงออกมาครับผม
ไม่มันแค่เอาวางไว้เฉย
อือฮึ
ๆมีว่ารถเจี๊ยบเลย
ใช่
แม่เอาไปเล่นของแม่ไปเล่นรถเจี๊ยบอันนี้แต่นะ ไปนั่งโต๊ะต่อ
น้ำนายเจอเพื่อนแล้วนะครับเจอเพื่อน
เจ๊ฟัง
น้ำนายจะไป say hello นะครับ น้ำนายไป say hello เพื่อนนะครับ
ช่าง แก้ไก
อ่าอันนี้อะไรนะอะไรอันนี้อะไรนะ
เพียวมัทเพียวเพียวมัทฉะ
เพียวมัทฉะชิมเลยค่ะเพียวมัทฉะมาแล้วค่ะ
เพียวมัทฉะครับน้ำนายเรา
ไม่เอา
สีสีเขียวเหมือนเหมือนสาหร่าย
ไอ้ชายมันจะฝรั่งว้ายฝรั่ง
สาหร่าย เหมือนสาหร่ายเลยน้ำนายเลย
เออ
ลองกินดู เพียวอะเพียวมัทฉะจริงๆเพียว ออกเนี่ย
มัทฉะ
เอ้ยมัทฉะ อันนี้คือแบบตื่นเลยอะ
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งพอแล้วค่ะไม่ต้องเท ไม่กินน้ำแข็งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเท่านั้นแหละแต่ที่เหลือไม่ต้องเทไม่กินน้ำแข็ง
แต่โอเคนะก็คือก็เข้มข้นแหละ
ไม่ใส่
เยี่ยม
นะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องกินไม่เป็นไรเอาวาง
แม่คนนี้เหรอ
ทานทาน ได้ค่ะ เดี๋ยวมันชะอย่างเงี้ยแต่ประโยชน์ล้วนๆเลย
โอเค อ่าใช่เป็นรสถึง ก็เหมือนหัวหัวของชาเขียวเลย
แค่ teacher เองนะ
ก็กินได้นะไม่ได้แย่
อืม
ไม่แค่ teacher
มันจะเข้มกว่าชาเขียวหน่อยอ่ะอันเนี้ยคือแบบ
อะ เขากลับบ้านไปแล้ว
ไม่ได้แย่แต่ว่ากินได้นะ
เออกินได้กิน
ว่า
จิบแบบเนี้ย
ได้ อืม รสชาติเหมือนไอ้โคโลโคโลฟิลสมัยก่อนนะ
อ่าใช่ไม่เคยกิน
โคโลฟิลอ่ารสชาติ
ใช่แต่แค่มันมีความขม
อ่าผมปลาย โคโลฟิล
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค
น้ำนายไปไหน
ได้มาลูกมา
น้ำนายเร็ว
อะไร
เอาแค่สองจานก็พอไม่เป็นไรน้องไม่ต้อง นายเดี๋ยวเขาป้อนหมูบนรถนะซื้อขนมหมู
อะไรล่ะ
ไปดาวมาทองก่อน
อะไรอ่ะ
กินนะลูก
ดีเวอร์ชาที่ แม่แม่ก็จะสีฟ้า แม่มันมันเป็นสีฟ้า
สีฟ้าเหรอ
เทน้ำทิ้งไหม
ไม่ต้องทิ้งกินได้ลูกเขาเพิ่งเทใส่ไป
มันมาจากไหนอ่ะ ใช่ เฮ้ย
เสียงเพลงชัดมาก
มาแล้วมาแล้วนายขนมมาแล้ว ขนมมาแล้วขนมมาแล้ว
ไหนโง่นะ
ครับ
น้ำต้องกินถั่วนี้
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
โอ้ร้อนร้อนร้อนจริง
ร้อนเลยครับอ่า อ่าชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยนายชิมไหมลูก
ให้พ่อชิมกินถั่วให้ติดก่อน
พ่อชิมอ่ะ
มันมันมีช็อกโกแลตไหม
อ่ะ
แล้วเราตัด แล้วเราตัดให้ดู
เดี๋ยวนะ cinnamon roll อ่ะ
ซิมันโร
แล้วเรา เราเราตัดให้ดู
อ่ะโอเคโอเคพี่หนุ่มทำได้ลูกดิมานี่
เอามามาเร็วทำนะครับมาทำให้ ก่อน
ชิงอ่ะชิงอ่ะ
ชิงอ่ะเดี๋ยวไปเลยใจเย็น
ชิงอ่ะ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 
ขอกินไม่ไหนนะ
ก็ได้
อ่ะ อุ้ย
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เล่นช้าเลย
อ้าวลองชิมให้เพื่อนๆดูแล้วอร่อยไหมครับ
อ้าว เอาปากกว้างๆเลยกัด
หอมอร่อย
คำใหญ่เกิน
โหไหมอร่อยน้ำนายชอบเนี่ยแบบเนี้ยถ้านายกินแบบเนี้ยแปลว่าน้ำนายชอบอร่อยไหมครับ
น่ากินไหม
โอเคอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อย
อืม วับ น่าเลย
โอ้ลิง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 
ไหนทำไงไหนทำลิงท่าไง
ลิงทำได้ไง อืม อืมทำไมอ่ะ หอม
กรอบไหม
หอมกรอบอร่อย อ่ะ
มาแกะให้ขึ้น
อาปากกินนี่ก่อนกินนี่ก่อนครับเดี๋ยวกินนี่ก่อนอันนั้นเขากินในรถได้ลูกอาปาก
ลอง เล่น
ก็ไม่ได้กินเลยไม่ได้กินเลย
อ่า
ไม่ได้กินตอนนี้
กินนี่ก่อนกินนี่ก่อนอาปาก
อ่า ไม่ได้กินอันนี้ตอนนี้อ่ะ
โอเคมาแล้วครับอ่าอร่อยครับ
เร็วบ่ายสามครึ่ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะเร็วๆกินรีบกินเร็ว
ยาย รีบกินมากช้าละ
เดี๋ยวสิ
น่ารักน่ารัก
บ่ายสามครึ่ง
โอ้ยมีนี่นี่ช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
นะ
เอากินก่อนเอาไม่กินเหรออ่ะ
เจ้าอยู่กินแล้ว
มาแล้วครับ Chicken อะโวคาโดสลัด ขอบคุณครับ
น้องลงมาหน่อยนะ
ได้ครับ
จะร้องเพลง
โอเคโอเค
กินคุกเกิ้ล
อันนี้คือ chicken อะโวคาโดสลัดนะครับ
ยังไม่อยากแกะเอง
เนี่ยแกะให้แม่แกะให้กินหนึ่งแพงไหม
อ้าว แต่น้ำนายอยากกินไอ้นี่ครับ <laughs> อะไรของน้อง เอ้า เอ้า อือหือ อร่อยของตัวเอง
เรื่องของหนูอ่ะ อ๋อ
อืม
ตรงบ้านนั่นเองนะคะแล้วเจ๊ยชอบกินอะไรหรือเปล่าล่ะครับ อ้าวเยี่ยม
เอาราดเลยนะ
ว้า
อะไร
ราดนะ อ่าราดน้ำสลัดเลยนะครับ
อะไร
อืมไก่อืม
แม่ครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมผมพาไปฉี่รถผมพาพาพาไปอื้อพารถเจ๊ไปอื้อเสร็จแล้ว ก็เข้าบ้านน้อยเขาเขากินเยอะเกิน ขนมเยอะแยะแล้วก็กินเข้าไปแตกก้อย
อ่ะน้องอาปากประกอบ ประกอบ
แล้วที่มีช็อกโกแลตด้วย
ได้ได้ได้อันนี้กินอันนี้อาปาก
นี่มีช็อกโกแลตด้วยใช่ไหมเอาไหม
โอเคเดี๋ยวที่ช็อกโกแลตจะให้พ่อตักให้ กินเลยอร่อย
แต่น้ำสลัดอร่อยนะ
อร่อยมาก
น้ำสลัดน้ำสลัด ตัวน้ำสลัดก็ตัวน้ำสลัดเขาอร่อยมากๆนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำอ่า น้ำสลัดแบบไม่แบบไม่ใส่ครีมนะอันนี้
อร่อยมันเป็นแบบ
อืม
น้ำแบบงา
ใช่
อืม
มีอ่าน้ำมันมะกอก หอมน้ำมันมะกอกนะครับ นายไก่ไหมลูกไก่ไหมครับ
ไม่ก็ไม่น่ากินแล้วโดนนี่แล้วโดนน้ำ
น้ำไม่ได้ไก่อร่อยไก่
มีเลขสี่เหรอ
ไก่หน่อย ไก่
ห้า
ป้อนขนมปังลูกเหรอ
ไม่เอา
ไม่กินหรอก รู้อยู่ป้อนขนมปัง
อ้าวขนมปังช็อกโกแลตครับ นี่ของน้ำนาย
ดู ดีเกินไม่เคยเจอ
อ้าวน้ำนาย
แผ่นใหญ่มาก
แม่ใส่ไม่ได้อ่ะ
โอเคนี่นี่มาแล้วครับน้ำ
แม่ดูดิ
ช็อกโกแลตเร็ว
เร็วเร็วเร็ว นายยายคอยแล้ว
ด
ๆน้ำนายครับ
ู
เร็วยายคอยลูก
น้ำนายครับ
เออ
เร็วครับเร็วครับเร็วๆ อ้ำช็อกโกแลต ขนมปังช็อกโกแลต
เร็ว ยายคอยแล้ว
อ่ะเลยทำตีเลยคำใหญ่เลยโอเค
เราก็นึกมาเป็นแผ่นเดียวอย่างดีอ่ะ
ไหนขึ้น
อะไร
ขึ้น
น้ำเดือดเหรอ
น่าจะเป็น น้ำแอร์ <laughs> กระเด็นมา
นะ เออเดี๋ยวจะไปแล้วนะไม่ทันนะ
เร็วน้ำนายแล้ว
เร็ว มาเร็ว นี่มันคืออะไรแมคคาเดเมียไหม แมคคาเดเมีย แมคคาเดเมียไหม ใช่นะ
ปัก จับ บ้าน
นี่อะไรลูกเกดเหรอ
อืม
น้ำนายเลยครับ
แบล็คเบอร์รี่อ่ะ
อืม ผมกินน้ำก่อน
โอเคลงเลยอย่าช้า น้องช้าไม่ได้นะเดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะ
โชว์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  คนไปไหนเนี่ยน้ำนาย
ต้นนี่สวยมากเลยเนี่ยที่เขาที่ปลูกไว้เนี่ยออกดอกเยอะเลยเนี่ย
อะไรนะ
ต้นอะไรนะลิ้นมังกรไหมเขาเรียกว่าต้นอะไรแล้วนะจำไม่ได้คุ้นๆแต่มันปลูกแล้วดีอ่ะ
นี่เหรอ ไออันนี้ อันนี้
ไม้มงคล
ไม่แน่ใจแต่ว่าแต่แถวบ้านพี่เมื่อก่อน
หน้าบ้านพี่จุ๋มก็มี
เวลาเวลางูกัดอะเขาใช้ว่านเนี้ยไปฝนไปฝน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 แล้วก็ทาตรงแผลที่แผลที่งูกัด
รู้สึกว่าชื่อลิ้นมังกร
อ่า สมัยก่อนตอนที่พี่เด่นโดนงูกัดอะหมอชาวบ้านเขาเอาอันนี้แหละไปฝนฝนฝนแล้วก็ทาแผล
รู้สึกว่าลิ้นมังกรไม่มีดอกได้ปลูกสวยมากนะ
พี่เด่น อ่า
หน้าบ้านพี่จุ๋มก็มี
ใช่ครับอันนี้ร้านเคนนะครับเพื่อนๆที่อยู่ริมบึงขุนทะเลนะครับ
ใช่ครับเพื่อน
นี่ไง อันนี้จะเป็นบึงขุนทะเล บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับผม ฝากเพื่อนๆ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแรงใจให้น้ำไนล์ด้วยนะครับขอบคุณครับ เยี่ยม